สวัสดีค่ะ วันนี้เจอกันวันอาทิตย์นะคะ วันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบห้า สิงหาคมปี สองพันยี่สิบสี่ นะคะ ก็มาเจอกับวันนะทุกคนขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ ที่ยังอยู่กับวัน <laughs> ไม่ค่อยได้ลงคลิปเท่าไหร่นะคะทุกคนส่วนใหญ่ช่วงนี้วันก็อัปเดตสวน แล้วก็เล่นกับคูเปอร์ไปเรื่อยเลยนะคะ ก็กลัวจะเบื่อสิ่งที่วันพูดเนาะก็ เอาอย่างอื่นมั่งนะคะ ปะปนกันไปเนาะยังไงทุกคนที่รับชมคลิปวันขอให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะ แล้วก็ขอให้โชคดีกันทุกคนขอบคุณทุกไลค์เลยนะคะ แล้วก็ขอบคุณ ทุกคนที่ติดตามนะคะ วันนี้เดี๋ยวเรามาอัปเดตในเรื่องของ IRS นิดนึงนะคะแล้ว IRS นะคะเขามีการอัปเดตกฎเกณฑ์ในเรื่องของ RMD ส่วนนี้นะคะวันไม่ค่อย มีความรู้เท่าไหร่นะคะ แต่จะอ่านให้ฟังนะคะว่าเขามีการอัปเดตกฎเกณฑ์ยังไงบ้างนะคะ RMD นี่ก็คือการเขาเรียกอะไรนะ การ จ่ายขั้นต่ำนะคะในในการเกษียณของไม่ว่าจะเป็นอะไรอะ โฟร์โอวันเค หรือเปล่าทุกคน แล้วก็ในเรื่องของ ไอ อาร์ เอ อะไรประมาณนี้นะคะ RMD ก็คือ Require Minimum Distribution นะนะคะ ทุกคนก็เหมือนกับจ่ายขั้นต่ำว่าเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาดูกันนะ เขาบอกว่า สาม สิ่งที่ที่เราเนี่ย จำเป็นต้องรู้นะคะ IRS นะคะเพิ่งจะมีการอัปเดตกฎเกณฑ์การแจกจ่ายขั้นต่ำตรงนี้นะก็คือ RMD นะคะสามสิ่งที่เรา ทุกคนจำเป็นต้องรู้นะคะ ก็จะประโยชน์ก็จะเป็นในเรื่องของ การไม่รู้กฎอาจทำให้เกิด ค่าใช้จ่ายสูง สูงมากนะเห็นเขาบอกอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ในเรื่องนี้นะมันมีกฎ กฎหมายหรือพระราชบัญญัติถ้าพูดภาษาบ้านเรานะคะ Secure Act แล้วก็ Secure ทู พอยต์ โอ Act นะคะก็มีการปรับปรุงกฎเกณฑ์เกี่ยวกับ RMD นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันทุกคนว่าเป็นยังไงนะ เกี่ยวกับกฎ RMD ใหม่ล่าสุดนะคะ ก็เขาบอกว่ารัฐบาลกลางสนับสนุน การออมเงินเพื่อการเกษียณอายุโดยเสนอการลดหย่อนภาษีให้กับทุกคนที่ฝากเงินเข้าบัญชีเกษียณอายุบางประเภท อย่างเช่น โฟร์โอวันเค หรือ ไอ อาร์ เอ นะคะ หากคุณออมเงินในบัญชีเกษียณอายุแบบเลื่อนภาษีแบบดั้งเดิม คุณสามารถหักเงินจำนวนที่คุณฝากเข้าบัญชีภาษีในปีนี้ได้ ซึ่งจะทำให้คุณมีเงินเหลือไว้ลงทุนมากขึ้น อันนี้วันไม่ค่อยมีคนรู้เท่าไหร่นะทุกคนพูดถึงเรื่องนี้นะ แต่ว่ามันน่าสนใจดี มันก็เลยเอามา อาลองทำคลิปดูนะคะ แต่ท้ายที่สุดแล้วลุงแซมทุกคนก็พอจะรู้นะคะลุงแซมหมายถึงใคร ก็ต้องเก็บ ต้องการรายได้จากภาษีของเขาอะนะคะ คุณไม่สามารถเลื่อนการจ่ายภาษีได้ตลอดไป เพราะว่ารัฐบาลกำหนดการจ่ายเงินขั้นต่ำที่จำเป็น ผู้สูงอายุต้องเริ่มถอนเงินจากบัญชีเกษียณอายุที่เลื่อนการจ่ายภาษีตั้งแต่อายุ เจ็ดสิบ ปี แล้วก็ ไอ อาร์ เอ ที่ได้รับมรดกบางบัญชีอาจต้องเสียภาษี RMD เช่นกันนะคะ และเมื่อใดก็ตามที่คุณถอนเงินจากบัญชีเหล่านี้ คุณจะต้องจ่ายภาษีที่คุณเลื่อนการจ่ายไปเมื่อหลายปีก่อนนะคะ ใครเห็น เป็นยังไงมีความรู้เพิ่มเติมนะคะ ก็ ให้ความรู้เพิ่มเติมใต้วิดีโอวันได้นะ ใต้คลิปเนาะ โทษสำหรับการไม่ถอนเงินตามที่กำหนดอาจค่อนข้างสูง เขาว่าอย่างนี้นะคะ คุณอาจต้องเสียเงินมากถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนเงินที่คุณควรถอนออก หากคุณไม่ดำเนินการตามกำหนดเวลา แล้วก็คุณยังต้องถอนเงิน แล้วก็จ่ายภาษีอยู่ดีนะคะ คือโดนทั้งขึ้นทั้งล่องว่างั้นนะทุกคน กฎหมายล่าสุดนะคะ ส่งผลให้มีการเปลี่ยนแปลงกฎเกณฑ์นะคะ การจ่ายขั้นต่ำที่จำเป็นหลายประการ แล้วก็กรมสรรพากรนะคะ ได้จัด ทำระเบียบปฏิบัติ ฉบับแบบสมบูรณ์เกี่ยวกับวิธีการบังคับใช้กฎหมายที่ปรับปรุงใหม่นะคะ ในเดือนกรกฎาคม พร้อมชี้แจงประเด็นสำคัญหลายประการ นะคะ เขาบอกต่อไปนี้คือ สาม สิ่งที่ทุกคนจำเป็นต้องรู้นะคะ น่าจะเข้าไปอ่านในเว็บของ IRS นะคะ เขาก็มีในนั้นด้วยนะคะ อันที่หนึ่งนะคะ เขาบอกคุณต้องดำเนินการ RMD ต่อไปสำหรับ ไอ อาร์ เอ ที่ได้รับมรดก อันนี้เกี่ยวกับมรดกนะคะ หากคุณได้รับมรดก ไอ อาร์ เอ จากบุคคลที่เสียชีวิตหลังวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมปี สองพันสิบเก้า นะคะ คุณอาจต้องเสียภาษี RMD ในบัญชีนั้น อันนี้ คนที่เข้าใจก็ อธิบายให้มันฟังหน่อยนะ มันก็ไม่ค่อยเข้าใจหรอก Secure Act นะคะ ได้เปลี่ยน ได้เปลี่ยนแปลงกฎเกณฑ์เกี่ยวกับ ไอ อาร์ เอ ที่สืบทอดมา นานแล้วนะทุกคน แทนที่จะสามารถยืดระยะเวลาการถอนเงินออกไปได้ตลอดช่วงชีวิตของคุณ ตอนนี้นะคะ คุณจะมีเวลาถอนเงินออกจากบัญชี ไอ อาร์ เอ เนี่ย ที่เพิ่งสืบทอดมาเพียง สิบ ปีเท่านั้นนะคะทุกคน มีข้อยกเว้นสำหรับคู่สมรสด้วยนะคะ บุตรที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะ ผู้รับผลประโยชน์ที่มีอายุน้อยกว่าเจ้าของ ไอ อาร์ เอ ไม่เกิน สิบ ปี แล้วก็ผู้รับผลประโยชน์ที่ทุพพลภาพหรือป่วยเรื้อรังนะคะ ไม่ชัดเจนว่าใครก็ตามที่รับมรดก ไอ อาร์ เอ นะคะที่อยู่ภายใต้กฎ สิบ ปี จะต้องรับเงิน RMD ในปีที่ หนึ่ง ถึงปีที่ เก้า ด้วยหรือไม่นะคะ IRS นะคะ ยกเว้นข้อกำหนดสำหรับปี สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสี่ นะคะ แต่ระบุว่าจะเริ่มบังคับใช้เงิน RMD สำหรับ ไอ อาร์ เอ ที่รับมรดกตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบห้า เป็นต้นไปนะคะ ใครก็ตามนะคะที่รับมรดก ไอ อาร์ เอ จากเจ้าของที่รับเงิน RMD อยู่แล้วจะต้องรับเงินแจกจ่ายประจำปีต่อไป แม้ว่ากฎ RMD จะไม่มีผลย้อนหลัง แต่กฎ สิบ ปียังคงใช้ได้กับผู้ที่ได้รับมรดก ไอ อาร์ เอ ในปี สองพันยี่สิบ หรือหลังจากนั้นนะคะ ซึ่งหมายความว่าผู้รับผลประโยชน์บางรายจะต้องใช้เงินในบัญชีที่สืบทอดมาจนจนหมดภายในปี สองพันสามสิบ หลังจากถอนเงินขั้นต่ำในปี สองพันยี่สิบห้า ถึง สองพันยี่สิบเก้า นะคะ <coughs> เสียงเริ่มไปแล้วทุกคน อันนี้ถ้าใครมี ไอ อาร์ เอ หรือเกี่ยวกับ RMD เนี่ยน่าจะมีความรู้มากกว่าวันนะทุกคน อันนี้วันอธิบายได้ไม่ค่อยเยอะนะ อ่านตาม อ่า อันนี้นะคะ ข้อความเขานะคะ ก็บทความที่เขาเขียนนะคะ ซึ่งออกมาเมื่อวาน วันก่อนนะคะ ก็เนื่องจากผู้รับผลประโยชน์นะคะ ต้องถอนเงินออกจากบัญชีให้หมดภายใน สิบ ปี จึงมัก สมเหตุสมผลนะคะ ที่จะถอนเงินจำนวนหนึ่งทุกปี เพื่อลดภาระภาษีโดยรวม อย่างไรก็ตามนะคะ กฎระเบียบของ ไอ อาร์ เอส เนี่ยทำให้ความยืดหยุ่นที่ผู้รับผลประโยชน์อาจมีได้ก่อนหน้านี้ลดลงนะคะ คือคนที่ชมคลิปวันจะเป็นคนที่อายุอายุเยอะแล้วนะคะ วันก็จะไม่ค่อยพูดเร็วเท่าไหร่นะคะ พยายามเอาแบบ <laughs> เข้าใจเนาะ บางคนอาจจะเข้าใจมากกว่าวันนะ ในเรื่องนี้วันไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะทุกคน เพราะวันไม่ได้ทำ โฟร์โอวันเค นะ บางคนเขาก็ว่าดี บางคนเขาก็ว่าไม่ดีอะไรเงี้ย วันก็ตัดสินใจอยู่ว่าจะทำไม่ทำ แต่บริษัทมันไม่ค่อยดี มันก็เลยไม่ค่อย ไม่ค่อยได้ใส่เงินตรงนี้ไปนะคะทุกคน อันที่สองนะคะ ผู้รับผลประโยชน์ที่มีอายุมากกว่า สามารถรับเงิน RMD ที่น้อยลงได้ อันนี้เดี๋ยวมาฟังกันว่าเป็นยังไงนะคะ หากคุณรับมรดก ไอ อาร์ เอ จากคนที่อายุน้อยกว่าคุณ ซึ่งเริ่มหัก RMD แล้วนะคะ คุณจะต้องหัก RMD จาก ไอ อาร์ เอ ที่เพิ่งได้รับมรดกต่อไป ซึ่งอาจเพิ่มภาระภาษีให้กับมรดกของคุณ เนื่องจากคุณน่าจะมี RMD ที่ต้องหักจากบัญชีของคุณเอง กฎระเบียบใหม่ของกรมสรรพากรนะคะ ช่วยบรรเทาภาระให้แก่ผู้รับผลประโยชน์ที่มีอายุมากขึ้น แทนที่จะถอนเงิน RMD ตามอายุขัยของตนของตนเองอะนะคะ คุณอาจถอนเงิน RMD ตามอายุขัยของเจ้าของเดิมได้ ซึ่งจะทำให้ผู้รับผลประโยชน์ได้รับเงินน้อยลงจากบัญชีที่ตกทอดมา รับเงินน้อยลง เสียภาษีน้อยลงอะไรประมาณนี้หรือเปล่าทุกคน นอกจากนี้นะคะ เนื่องจากคุณมีอายุมากกว่าเจ้าของเดิม คุณจึงไม่ต้องปฏิบัติตามกฎ สิบ ปีที่ระบุไว้ข้างต้น ดังนั้นคุณจึงสามารถถอนเงินได้ตามจำนวนขั้นต่ำที่กำหนดตลอดชีวิตของคุณนะคะ อย่างไรก็ตามคุณอาจต้องแบกรับภาระภาษีให้กับผู้รับผลประโยชน์ ซึ่งอาจต้องเสียภาษี RMD ที่สูงกว่า แล้วก็ต้องปฏิบัติตามกฎ สิบ ปีนะคะ อันนี้ใครที่มีอันนี้นะคะ น่าจะเข้าใจนะ <laughs> มันไม่ค่อยเข้าใจ แต่พอจะเข้าใจนิดๆนะ แต่ว่าไม่ใช่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะทุกคน อันที่สามนะคะ ผู้ที่เกิดในปี หนึ่งเก้าห้าเก้า นะคะ เขาบอกว่าควรวางแผนเริ่ม RMD เมื่ออายุ เจ็ดสิบสาม ปีนะคะ เขาบอกว่าตัว Secure ทู พอยต์ โอ นะคะ ได้เพิ่มอายุ RMD จาก เจ็ดสิบสอง ปีเป็น เจ็ดสิบสาม ปี เริ่มตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสาม นะคะ จากนั้นจึงเพิ่มเป็น เจ็ดสิบห้า ปีอีกครั้งในปี สองพันสามสิบสาม อย่างไรก็ตามการกระทำดังกล่าวนะคะ สร้างปัญหาที่น่าสนใจให้กับผู้ที่เกิดในปี หนึ่งเก้าห้าเก้า เนื่องจากพวกเขาจะอายุถึง เจ็ดสิบสาม ปีเนี่ยในปี สองพันสามสิบสอง พวกเขาจึงต้องทำ RMD ครั้งแรกภายในเดือนเมษายน สองพันสามสิบสาม แต่แล้วพวกเขาจะอายุ เจ็ดสิบสี่ ปีในปี สองพันสามสิบสาม ซึ่งต่ำกว่าอายุ RMD ดังนั้นคนที่เกิดในปี หนึ่งเก้าห้าเก้า จะต้องเริ่มทำ RMD เมื่ออายุ เจ็ดสิบสาม ปีหรือ เจ็ดสิบห้า ปี อะไรประมาณนี้นะคะ IRS นะคะ เสนอกฎเกณฑ์เพื่อชี้แจงถึงการหมดอายุของ อ่า Secure นะคะ ทู พอยต์ โอ Act นะคะ ก็เป็นกฎของเขานะคะ ซึ่งจะทำให้ต้องมีอายุขั้นต่ำในการแจกจ่ายก็คือ เจ็ดสิบสาม ปี อ่า แล้วก็ให้ตารางมานะคะ เป็น อ่า ระ- ระบุอายุนะคะของ RMD ของ ของเรานะคะ ตามปีเกิดของคุณนะคะ ก็เขาจะบอกในปีเกิดนะคะ ถ้าปีเกิดตามตารางเนี้ยนะคะ ถ้าปีเกิดนะคะ เกิดก่อนปี หนึ่งเก้าสี่เก้า เนี่ย RMD อายุนะคะจะประมาณ เจ็ดสิบ ปีครึ่งนะคะ ส่วนคนที่เกิด หนึ่งเก้าสี่เก้า ถึง หนึ่งเก้าห้าศูนย์ อยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบสอง ปีนะคะ แล้วก็ปี หนึ่งเก้าห้าหนึ่ง ถึง หนึ่งเก้าห้าเก้า เนี่ย อยู่ที่ เจ็ดสิบสาม ปี แล้วก็คนไหนที่เกิด หนึ่งเก้าหกศูนย์ ขึ้นไป หรือหลังจากนั้นนะคะ ก็จะอยู่ที่ เจ็ดสิบห้า ปี เริ่มทำ RMD อายุนะ อายุของ RMD นะคะ ที่จะเริ่มทำ เขาว่าอย่างนี้นะทุกคน เขาบอกว่าคุณสามารถเลื่อนการแจกจ่ายเงินขั้นต่ำที่จำเป็นครั้งแรกได้จนถึงวันที่ หนึ่ง เมษายนของปีถัดไปนะคะ กล่าวคือการแจกจ่ายเงินครั้งต่อไปเนี่ย ของคุณจะต้องออกภายในวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมของปีนั้น ซึ่งหมายความว่าการเลื่อนการแจกจ่ายเงินขั้นต่ำครั้งแรกจะส่งผลให้มีการแจกจ่ายเงินสองครั้งในปีเดียวกัน มักจะสมเหตุสมผลที่จะแจกจ่ายเงินครั้งแรกในปีที่คุณบรรลุอายุการแจกจ่ายเงินขั้นต่ำเพื่อลดภาระภาษีโดยรวมของคุณ เขาว่าอย่างนี้นะทุกคน อันนี้ก็เป็นเรื่องของ วันคิดว่าเป็นเรื่องของคนที่มีเงินในบัญชีของ อ่า โฟร์ วัน เค ไอ อาร์ เอ อะไรพวกนี้นะคะ แต่ก็เขาก็เปลี่ยนกฎใหม่ที่ก็พูดถึงเมื่อกี้นะคะ เกี่ยวกับการแจกจ่ายเงินขั้นต่ำที่เขาทำนะคะ กฎก็จะเป็น Secure Act นะคะ แล้วก็ Secure ทู พอยต์ โอ Act นะคะ มีการปรับปรุงกฎเกณฑ์เกี่ยวกับ RMD ของ IRS นะคะ ทุกคน อันนี้ก็เป็นเรื่องนี้ก็ไม่ค่อย วันไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ เพราะว่าเราไม่ได้ทำตรงนี้นะคะ แล้วก็พออ่านดูก็รู้สึกว่า เออ เขามีกฎของเขานะ คนที่ทำ อ่า เกี่ยวมีเงิน อ่า สะสมของอย่างเช่น โฟร์ วัน เค หรือ ไอ อาร์ เอ เนี่ยนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่ามีการรับมรดกมรดกอะไรประมาณนี้นะต่ออาจจะประมาณนี้นะคะทุกคน คลิปนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะ มันยาวเกินไปนะทุกคน ถ้าพูดเรื่อง อ่า ของโดนัลด์ทรัมป์ก็จะจะยาวไปกว่านี้นะคะ ยังไงเอาเรื่องเดียวก่อนนะคะ ยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนะคะ คลิปนี้วันไปก่อนนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายนะคะ